พระอาจารย์ สอนศิษย์รัก ใจคือเข็มทิศ ศิษย์เอ๋ย ศิษย์รัก การบำเพ็ญปฏิบัติธรรม ใจของเจ้าคือเข็มทิศนำทาง หากจิตใจเจ้าสว่างไสว ย่อมนำทางได้กระจ่างแจ้ง ไปสู่ทิศทางที่ถูกต้อง แน่ชัด แต่หากจิตใจของเจ้ายังเลือนราง ไฉนเลยจากกระจ่างแจ้งในทิศทาง จะมีใครบ้างที่สงบ แน่วแน่ ได้ตลอดเวลา จิตใจคนมีขึ้นขึ้น ลงลง สูงต่ำไปตามกระแส จงจำไว้ จิตใจใฝ่คุณงามความดี ย่อมเป็นพุทธะ จิตใจคิดร้าย นั่นเท่ากับได้สร้างมารร้ายให้กับตน ศิษย์จงรักษาใจตนให้ดี ทุกเวลา จงสำนึก ย้อนดูในตนก่อน ทุกเรื่องราว จงมองที่ตนก่อน ต่อบุคคล ต่อเรื่องราว จิตใจอย่าได้ถือสา อย่ายึดเอามาไว้ จนเป็นเหตุทำให้จิตใจตนต้องตกต่ำ เช่นนี้จึงจะเรียกว่าบำเพ็ญอย่างรู้ พลิกแพลงปรับเปลี่ยน ผู้บำเพ็ญธรรมต้องรู้จักชนะใจตน อาศัยประสบการณ์เป็นครูคอยสอนตน อาศัยบุคคลและเรื่องราวขัดเกลาตน ให้ยิ่งก้าวหน้าขึ้นไป ศิษย์รักเอ๋ย การบำเพ็ญธรรม ปฏิบัติธรรม จำเป็นอย่างยิ่งคือ แรงไฟสุขุม เจ้าต้องฝึกฝน เพาะบ่มให้แน่นหนา มิใช่ว่าอุตส่าห์สั่งสม บุญกุศลมายาวนาน สุดท้ายสลายไปกับไฟอารมณ์เพียงชั่ววูบ จงตระหนักรู้ไว้ว่า ไฟภายใน น้ำภายนอกมิอาจจะดับได้ มีเพียงน้ำอมฤตธรรม แห่งจิตเดิมแท้เท่านั้นที่ดับได้ เจ้าต้องสำรวมให้จงดี อย่าได้เป็นประมาท บำเพ็ญแท้ แต่สุดท้ายพ่ายแพ้อารมณ์ นั่นเท่ากับศูนย์เปล่า น่าเสียดายยิ่งนัก